โดยท่านนายกรัฐมนตรีได้สั่งการทุกหน่วยงานเร่งช่วยเหลืออุทกภัยภาคใต้ครับโดยนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้มีข้อสั่งการและนโยบายเรื่องการช่วยเหลืออุทกภัยในหลายจังหวัดของภาคใต้โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาแล้วท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการนำคณะลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์และเยี่ยมผู้ประสบภัยมอบหมายให้หน่วยงานต่างๆช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างเต็มที่แล้วครับแล้วก็ให้ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บริหารจัดการน้ำในสถานการณ์ภัยพิบัติทางธรรมชาติหรือสนพดำเนินการเพื่อลดระดับภัยพิบัติให้ได้มากและก็เร็วที่สุดแล้วครับในขณะที่ฝ่ายปกครองนั้นก็ได้ขอให้ปลัดกระทรวงมหาดไทยสั่งการให้ผู้ว่าราชการจังหวัดรับฟังข้อสั่งการของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเพื่อบูรณาการความร่วมมือทุกหน่วยงานตามคำสั่งของท่านนายกรัฐมนตรีครับส่วนทางด้านทหารเจ้าหน้าที่ภาครัฐมูลนิธิจิตอาสาและปภป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรมชลประทานพร้อมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆก็เร่งช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มที่ทั้งมีการสั่งระดมเครื่องมือเครื่องจักรเข้าไปบรรเทาสาธารณภัยนำเครื่องสูบน้ำจากทุกภาคทั่วประเทศเข้าไปช่วยเหลือประชาชนให้ปลอดภัยเป็นลำดับแรกทั้งนี้ทั้งนั้นรัฐบาลได้เร่งดำเนินมาตรการรองรับและแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนแล้วครับโดยได้มอบหมายให้กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลางส่วนหน้าจังหวัดสงขลาทำหน้าที่เป็นศูนย์บัญชาการส่วนหน้าสำหรับการช่วยเหลือประชาชนในภาคใต้ตอนล่างห้าจังหวัดไม่ว่าจะเป็นสตูลสงขลายะลาปัตตานีและนราธิวาสซึ่งเป็นจุดรวมการประสานและสั่งการทรัพยากรเข้าพื้นที่ประสบภัยทันทีทันใดครับแล้วท่านนายกรัฐมนตรีก็ยืนยันอีกว่าพร้อมช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบภัยและจะนำเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีในลำดับต่อไปด้วยครับพี่น้อง